ตัวเนี้ย มีขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วเราสามารถนะครับไปซื้อได้แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับอินเวอร์เตอร์ที่เรามีขายตามท้องตลาดนะครับ ตัวเนี้ยนะครับสามารถนะครับปรับกระแสไฟได้ทั้ง AC DC นะครับคือได้ทั้งกระแสไฟตรงและกระแสไฟสลับนั่นหมายว่า AC เนี่ยนะครับเราจะใช้สำหรับเชื่อมอลูมิเนียม นะครับเชื่อมอลูมิเนียม AC นะครับ DC ก็ใช้ทั่วๆไปเห็นไหมครับว่าจะมีความแตกต่างกันกับฝั่งนู้นนะครับตัว core กับ core body นะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับเนี่ย จะแตกต่างกับตัวนู้นตัวนู้นเขาทันสมัย นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย core นะครับเนี่ย เวลาแกะนะครับอย่างนี้เลย core body นะครับสองตัวนี้นะครับจะ มีเลขอยู่ นะครับว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็เราใช้ทังสเตนเบอร์อะไรนะครับในนี้นะครับ มองก็ไม่ค่อยเห็นละตานะ 2.4 นะครับ core กับ core body ก็ 2.4 ตาม คือเราจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนทังสเตน นะครับที่มีขนาดโตขึ้นหรือน้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมลืมแนะนำนะครับอันนี้อาจารย์สมบูรณ์ประกอบผลนะครับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะให้ความรู้เราในด้านทางปฏิบัตินี่คือทังสเตนนะครับ เนี่ยนะถ้าเราใส่นะครับ อันนี้ก็คือถ้วยเซรามิก เบอร์อะไรเบอร์5เห็นไหมครับเบอร์5นะครับซึ่งจะมีหลายไซส์ในการใส่ทีนี้วิธีการประกอบนะครับวิธีการประกอบเนี่ยนะครับอันดับแรก เอาตัว collet ใส่ไปก่อนนะครับ collet body เนี่ยต้องคู่กันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ทีนี้อีกอันหนึ่ง หมุนเข้าหมุนออกบ่อยๆเห็น O-ring ตรงนี้ไหมครับอย่าให้ขาดนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับใส่เข้าไปหมุนเข้าไป ตอนนี้มันจะหลวม พอเราหมุนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย นะครับมันจะเริ่มแน่นละ นะครับทีนี้เนี่ยบางคนแต่ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไปมีทังสเตนที่บ้านนะใช้สั้นๆอย่างเงี้ยนะครับบางที ไอตัวหางปลาตัวเนี้ยนะครับ ไม่ได้เราอาจจะซื้อหางปลาอีกตัวได้เล็กๆใช่ไหมครับอัดเข้าไปได้เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ไอตัวถ้วยเซรามิกพวกนี้นะครับเกลียวเข้ามาตรฐานหมดแหละนะครับจะยี่ห้ออะไรอะไรไงก็แล้วแต่ เนี่ยหมุนเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็ยังหลวมอยู่นะครับเนี่ยในการแล้วก็บิดซะก็ล็อกแต่นี่คือเรายังไม่ได้ไปรับนะครับเนี่ยประมาณ1หยิบมือเนี่ย นะครับ1หยิบมือนี่1หยิบมือมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดู PowerPoint กันก่อน เนี่ยแล้วก็ทำการเชื่อมได้แล้ว ต่อไปในส่วนของตัวรีโมทสวิตช์ตัวนี้ นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเวลาเราไปซื้อมาจากร้านเนี่ยนะครับเขาจะไม่มี cable tie แล้วนี่ล็อกให้เรานะครับเขาก็จะแยกออกมาต่างหากเนี่ยนะครับเราก็จะเอา cable tie มาล็อกไว้แล้วเนี่ยเราสามารถปรับได้ ถ้าเสียก็มีขายนะครับพวกนี้ทั่วไปตามร้านขาย อะไหล่ไฟฟ้าต่างๆทั่วไปมีขายทั่วไป นะครับประมาณนี้นะครับ100 กว่าบาท นะครับอ่ะทีนี้ มาถึงตรงนี้มีใครสงสัยอะไรจะถามไหมครับหัวเนี่ยมันจะบิดได้นะครับ เวลาจะเชื่อมก็วาง กดปั๊บไฟมันก็จะออกแล้วกดปล่อยกดปล่อย นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมด2 step มันจะมี step แรกก็คือ กด มันก็จะเกิดการ arc เกิดลำแสงละสว่างแล้วปั๊บพอเราปล่อยมันก็ดับ กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อย backhand forehand นะครับแล้วแต่หน้างานนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเราจะ forehand ก็คือ เชื่อมด้านหน้ามือ เราจะไม่ค่อย backhand นะครับ แต่เวลาฝึกมันเนี่ยต้องฝึกทั้ง backhand และ forehand นะครับ กดปล่อยกดปล่อยนี่คือ step ที่1นะครับ ประเภทที่2อันนี้คือ 4T 4T คือกดปั๊บปุ๊บเนี่ย arc อยู่ตลอดเวลาเลย นะครับกดอีกทีหยุดอันนี้เอาไว้สำหรับเชื่อมแนวยาวๆที่ขี้เกียจกด โอเคไหมครับทีนี้ส่วนถ้าบางคนไม่ถนัดทางนี้ ผมถนัดอย่างนี้จานได้ไหมได้จานผมชอบแบบนี้ได้ไหมได้ สรีระแล้วแต่เลยบางคนอยู่ข้างล่างยังมีเลยครับบางคนอ่ะเอาไว้อย่างนี้เลยบางคนอ่ะบางคนเชื่อมกดอย่างเงี้ย เนี่ยผมเคยเห็นบางคนกดอย่างนี้เลย ก็มีแล้วแต่ครับแต่บางยี่ห้อเขาก็ผลิตอันนี้เป็น foot switch นะครับก็คือใช้เหยียบเอานะครับโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของหน้าตู้ โอ้โหตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกับเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ที่ขายตามท้องตลาดนะครับ AC balance ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้น PowerPoint เพื่อจะให้รู้นะครับ3ตัวนี้สำคัญนะครับที่ให้ดูก่อนนะครับ AC balance Arc Force High Frequency นะครับ Shutter Field เนี่ย นะครับทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปขึ้น PowerPoint ถึงจะเห็นหลักการทำงานนะครับโดยเฉพาะ AC balance เนี่ยสำคัญ นะครับตัวนี้ไม่มีระบบเพานะครับตัวนี้ไม่มีระบบเพากระแสไฟใช้กระแสไฟ DC ลบเนี่ย DC บวก DC ลบหรือ AC ซึ่งเดี๋ยวไปขึ้น PowerPoint ดูกัน นะครับ แนะนำว่ามือใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ ฝึกใช้ตรงนี้เวลาเราไปซื้อเราจะเจอเราจะรู้ปุ่มหลักๆของเชื่อม TIG นะครับ1 AC balance ต้องไปดูว่ามีไหม นะครับ Shutter Field มีไหม Arc Force พวกนี้ นะครับ และแต่เราจะเห็น P กับ Post ตัวเนี้ยถามว่าสำหรับผมซีเรียสไหมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่อ่ะ P Post อ่ะนะครับส่วนใหญ่จะเอา Post มากกว่า P ไม่เท่าไหร่ P กับ Post ก็คือแก๊สที่เอามาใช้ก่อน ในขณะทำการเชื่อม Post ก็คือแก๊สที่ใช้สำหรับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จว่าเราจะปล่อยแก๊สออกมากี่วิ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นงาน DIY เช่นทำโต๊ะทำเก้าอี้อะไรพวกนี้เราอาจจะไม่ต้องซีเรียสก็ได้แต่ถ้าเราเป็นการเชื่อมเอ็กซเรย์อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้จะมีผลในเรื่องของปริมาณแก๊สที่ออกมาเห็นไหมครับถังตรงนู้นจะเป็นถังสีฟ้าแต่ถังตรงนี้ถูกทำสีมาแล้วเขาก็ จะขึ้นว่าอาร์กอน ถังแก๊สพวกนี้ มันไม่ระเบิดไม่ต้องกลัว นะครับเพราะฉะนั้นบูธที่เราใช้ฝึกวันนี้คือ1 2 3 4นะครับ4นี่เลย แล้วก็ ด้านโน้นอีก4เป็น8โอเคไหมครับอ่ะมาถึงตรงนี้มีใครสงสัยอะไรจะถามไหมครับในส่วนของ ตัว collet body ถ้วยเซรามิก นะครับอันนี้เป็นระบบเดิมไม่ใช่แก๊สเลนเห็นไหมครับ แก๊สก็จะวิ่งมาตรงนี้แต่สังเกตไหมครับตรงนี้มันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไอ้ตรงนั้น ถูกไหมครับการสูญเสียของแก๊สในขณะที่เราทำการเชื่อมมีแน่นอน แต่ถ้าระบบแก๊สเลนอ่ะหัวนี่ใหญ่มากอ่ะแก๊สจะไปออยู่นี้เลยแล้วมันจะปล่อยมานิดเดียว การสูญเสีย ที่เกิดขึ้นในขณะการเชื่อมของแก๊สก็จะน้อยตาม นะครับอ่ะมีใครสงสัยอะไรจะถามไหมครับอ่ะถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันต่อ